การวางแผนภาษีนั้นจะทำให้เราเสียภาษีน้อยที่สุด หรือว่าอาจจะไม่ต้องเสียภาษีเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดจะต้องเป็นไปตามที่กฎหมายระบุนะครับ รวมถึงต้องไม่ผิดหลักจริยธรรมด้วยครับ วางแผนการเงินกับอาจารย์ปิงวันนี้ เราจะมาดูกันนะครับว่าในเรื่องการวางแผนทางการเงิน เพื่อหวังว่าเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราจะบรรลุเป้าหมายในชีวิต เราจะมีความมั่นคงในชีวิต องค์ประกอบหนึ่งหรือว่าอีกมิติหนึ่งในเรื่องของการวางแผนทางการเงินที่เราจะขาดไปไม่ได้เลย อันนั้นก็คือในเรื่องของการวางแผนภาษีครับ การวางแผนภาษีนั้นจะทำให้เราเสียภาษีน้อยที่สุด หรือว่าอาจจะไม่ต้องเสียภาษีเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดจะต้องเป็นไปตามที่กฎหมายระบุนะครับ รวมถึงต้องไม่ผิดหลักจริยธรรมด้วยครับ วันนี้เราเริ่มต้นมาดูกันก่อนครับว่า ใครบ้างที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผู้ที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั้น ก็คือผู้ที่มีสถานะหนึ่งในห้าสถานะที่ผมจะพูดถึงต่อไปนะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วได้รับรายได้หรือว่ามีเงินได้พึงประเมินเข้ามา ซึ่งอาจจะอยู่ในลักษณะใดๆหนึ่งในห้าลักษณะที่ผมจะพูดต่อไปอีกเช่นกันครับ แล้วรายได้หรือว่าเงินได้พึงประเมินที่ได้รับมานั้นที่เข้าเกณฑ์ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด อาจจะมาจากแหล่งรายได้ทั้งในประเทศหรือว่านอกประเทศ แล้วเป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดครับนั่นหมายความว่าเวลาเราจะมาพิจารณาว่าใครบ้างที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เราต้องดูว่าเขาเข้าข่ายหนึ่งในห้าสถานะที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือเปล่า เขามีรายได้หรือว่ามีเงินได้พึงประเมินถึงเกณฑ์ขั้นต่ำในห้าลักษณะที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ และแหล่งรายได้ของเขาที่มาจากในประเทศและในต่างประเทศนั้นเป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ เริ่มต้นจากบุคคลธรรมดา บุคคลธรรมดาที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหมายถึงบุคคลที่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทารกแรกเกิด เด็ก ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ ขอเพียงแค่ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ถึงแก่ความตาย หากมีเงินได้สุทธิถึงเกณฑ์ขั้นต่ำที่ประมวลรัษฎากรกำหนดไว้ ก็มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาส่วนผู้ถึงแก่ความตายที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หมายถึงผู้ถึงแก่ความตายไม่ว่าจะเป็นระหว่างปีภาษี หรือก่อนยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษี หากมีเงินได้สุทธิถึงเกณฑ์ขั้นต่ำที่ประมวลรัษฎากรกำหนดไว้ ก็มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่เราอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าผู้ที่ถึงแก่ความตายแล้วเขาจะมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้อย่างไรกฎหมายกำหนดไว้ดังนี้ครับว่าให้ผู้จัดการมรดกทายาทหรือผู้ครอบครองทรัพย์มรดกของผู้ถึงแก่ความตายต้องมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแทนผู้ถึงแก่ความตายส่วนกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนั้นในปีภาษีถัดจากปีที่บุคคลถึงแก่ความตายถ้าหากยังไม่ได้แบ่งมรดกให้กับทายาทคนใดคนหนึ่งโดยเด็ดขาดและกองมรดกดังกล่าวมีเงินได้พึงประเมินถึงเกณฑ์ขั้นต่ำที่ประมวลรัษฎากรกำหนดไว้กองมรดกดังกล่าวก็ถือว่าเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ให้ผู้จัดการมรดกทายาทหรือผู้ครอบครองทรัพย์มรดกต้องมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแทนผู้ถึงแก่ความตายถัดมาในส่วนของห้างหุ้นส่วนสามัญนั้นหมายถึงบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปตกลงเข้ากันเพื่อกระทำกิจการร่วมกันด้วยประสงค์จะแบ่งปันกำไรอันจะพึงได้จากกิจการที่ทำทั้งนี้ในทางปฏิบัติได้มีการตีความคำสั่งกรมสรรพากรที่ป หนึ่งสี่เก้าทับสองห้าห้าแปด ว่ากรณีดังต่อไปนี้ให้ถือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญเช่นการเข้าร่วมกันเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารการเข้าร่วมกันซื้อหุ้นการเข้าถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินร่วมกันการเข้าร่วมกันของแพทย์เพื่อทำกิจการรักษาคนไข้การเข้าร่วมกันของนักแสดงหรือพิธีกรในการรับงานแสดงหรือรับงานพิธีกรส่วนคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคลนั้นให้หมายถึงบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปตกลงกระทำการร่วมกันอันมิใช่ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือก็คือไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะแบ่งปันกำไรอันจะพึงได้แต่กิจการที่ทำนั้นเช่นคณะกรรมการนักศึกษาจัดหาทุนเพื่อกระทำกิจกรรมในกลุ่มของตนคณะกรรมการจัดหาทุนเพื่อสร้างและปรับปรุงโบราณสถานชมรมแม่บ้านที่จัดกิจกรรมจัดหาทุนเพื่อสร้างโรงพยาบาลสุดท้ายวิสาหกิจชุมชนหมายถึงกิจการของชุมชนเกี่ยวกับการผลิตสินค้าการให้บริการหรือการอื่นๆที่ดำเนินการโดยคณะบุคคลที่มีความผูกพันมีวิถีชีวิตร่วมกันและรวมตัวกันประกอบกิจการดังกล่าวเพื่อสร้างรายได้และเพื่อการพึ่งพาตนเองของครอบครัวชุมชนและระหว่างชุมชน ทั้งนี้รูปแบบของวิสาหกิจชุมชนนั้นอาจประกอบไปด้วยบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล วิสาหกิจชุมชนที่เป็นบุคคลธรรมดาได้แก่ ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล ในขณะที่วิสาหกิจชุมชนที่เป็นนิติบุคคลได้แก่ ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด และบริษัทมหาชนจำกัด วิสาหกิจชุมชนรูปแบบบุคคลธรรมดา จึงมีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผู้ที่อยู่ในข่ายต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สถานะใดสถานะหนึ่งในห้าสถานะดังกล่าวข้างต้น ถ้าหากมีรายได้หรือว่ามีเงินได้พึงประเมิน ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำตามที่ประมวลรัษฎากรกำหนด ก็มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ทั้งนี้เงินได้พึงประเมินนั้นอาจจะอยู่ในลักษณะใดๆ หนึ่งในห้าดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เงินตราไทยหรือเงินตราต่างประเทศที่คำนวณค่าเป็นเงินตราไทย สอง ทรัพย์สินซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงิน เช่น รางวัลที่ได้รับจากการชิงโชค หุ้นที่ได้รับแจกจากบริษัท สาม ประโยชน์ซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงิน เช่น การอยู่บ้านของนายจ้างโดยไม่เสียค่าเช่า สี่ เงินค่าภาษีอากรที่ผู้จ่ายเงินหรือผู้อื่นออกแทนให้ ห้า เครดิตภาษีตามที่กฎหมายกำหนด เช่น เครดิตภาษีเงินปันผล ผู้ที่อยู่ในข่ายต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ในสถานะใดสถานะหนึ่งในห้าสถานะดังกล่าวข้างต้น ถ้ามีรายได้หรือว่ามีเงินได้พึงประเมินเข้าเกณฑ์ขั้นต่ำตามที่ประมวลรัษฎากรกำหนด ก็จะอยู่ในข่ายที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วนะครับ แต่อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมอีกนิดนึงในเรื่องของแหล่งรายได้และเงื่อนไขต่างๆที่กฎหมายกำหนด ซึ่งกฎหมายได้กำหนดว่าแหล่งรายได้ในประเทศและแหล่งรายได้จากต่างประเทศนั้น ถ้าหากมีรายได้หรือว่ามีเงินได้พึงประเมินถึงเกณฑ์ขั้นต่ำตามที่ประมวลรัษฎากรกำหนด ถือว่าเป็นผู้ที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับ หนึ่ง ผู้ที่มีเงินได้เกิดขึ้นจากแหล่งในประเทศระหว่างปีภาษีที่ผ่านมา หรือก็คือปีปฏิทินที่ผ่านมา ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ทั้งนี้เงินได้ที่เกิดจากแหล่งในประเทศหมายถึง รายได้ที่เกิดจากหน้าที่งานที่ทำในประเทศไทย กิจการที่ทำในประเทศไทย กิจการของนายจ้างในประเทศไทย หรือทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย เช่น ดอกเบี้ย เงินปันผล ค่าเช่า เป็นต้น ผู้ที่มีเงินได้เกิดขึ้นจากแหล่งในประเทศดังกล่าวนั้น ไม่ว่าจะมีสัญชาติใด อาศัยอยู่ที่ไหน ก็มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในประเทศไทยเสมอครับ สอง ผู้ที่นำรายได้ที่เกิดขึ้นจากแหล่งนอกประเทศเข้ามาในประเทศไทยระหว่างปีภาษีที่ผ่านมาและอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในปีภาษีนั้น ทั้งนี้เงินได้ที่เกิดจากแหล่งนอกประเทศหมายถึงรายได้ที่เกิดจากหน้าที่งานที่ทำในต่างประเทศกิจการที่ทำในต่างประเทศหรือทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศผู้ที่เข้าข่ายต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่มีสถานะใดๆหนึ่งในห้าสถานะที่ผมได้กล่าวเอาไว้ข้างต้นนี้นะครับถ้าหากมีรายได้หรือว่ามีเงินได้พึงประเมินถึงเกณฑ์ขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนดไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะใดลักษณะหนึ่งในห้าลักษณะข้างต้นถ้าหากมีแหล่งของรายได้จากในประเทศหรือนอกประเทศตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดที่กล่าวถึงข้างต้นก็มีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปีภาษีนั้นๆด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ